สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะมี่มีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากๆกับคนที่มีปัญหาด้านการหายใจนะคะ โดยเฉพาะว่า เป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าแม้แต่เด็กนะคะ ที่แบบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเราแก้ไขลำบากมากๆเลยทำให้หายใจไม่สะดวกยิ่งเวลานอนเนี่ยนอนหลับก็จะไม่สนิทด้วยนะทำให้เวลาตื่นมาเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ที่มี่จะนำมา review นะคะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยหายใจสะดวกยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Happy Noz Organic Onion Sticker นะคะ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้นะมันจะเป็นสติกเกอร์ที่มีกลิ่นออกมานะคะ ทุกคนเรามาดู packaging กันนะคะ ซึ่ง packaging เขาเนี่ยก็จะมาในรูปของกล่องกระดาษนะ โดยรอบเนี่ยก็จะมีเออคำอธิบายน่ารักมากๆเลย คือแบบเป็นตัวการ์ตูนนะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายมากๆนะคะ ซึ่งในกล่องนะคะเขาก็จะมีซองบรรจุแบบนี้อยู่นะหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหกซองนะ ตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าส่วนผสมของเขานะคะ เป็นออร์แกนิค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตัวสติกเกอร์ตัวนี้มีส่วนผสมของ onion นะคะ คือหัวหอมยูคาลิปตัสเปปเปอร์มินต์แล้วก็ลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็วิธีใช้เป็นยังไงนะคะ พอเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะมีซองแบบนี้อยู่นะคะ สติกเกอร์หัวหอมเนอะแล้วก็แกะออกมานะคะ ตัวนี้เนี่ยพอแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอแผ่นสติกเกอร์แบบนี้อยู่นะคะหนึ่งแผ่นนะ ตัวนี้นะคะสามารถติดแล้วมีกลิ่นออกมาได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคือใช้ได้ง่ายมากๆ แล้วก็หลากหลายวิธีมากๆนะคะ โดยการจะติดที่เสื้อผ้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดที่แมสก็ได้ ติดที่พัดลมหรือแอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งกลิ่นของตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นแบบความเป็นกระเทียมนิดนึง มันแบบไม่ฉุนมากนะทุกคน แล้วก็จะมีกลิ่นแบบเหมือนมีความหอมในตัวนะคะ ซึ่งตัวสติกเกอร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันบางมากๆ แล้วก็แกะออกง่ายมากๆนะคะ อย่างเงี้ยเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ เราสามารถจะติดติดซ่อนไว้ข้างในเสื้อผ้าก็ได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้เดี๋ยวแบบติดให้ดูก่อนนะ ก็คือเนี่ย แล้วคือมันอยู่ด้วยติดง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่เป็นขุยนะ แล้วมันแบบสามารถลอกไปติดที่อื่นได้ ถ้าเกิดมันยังมีกลิ่นอยู่นะทุกคน ก็คือสามารถไปติดพัดลมต่อได้อะไรเงี้ยเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ หลังจากที่มี่ได้ทดลองใช้นะ คือมี่อ่ะจะมีปัญหาว่าตอนตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยชอบมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวกนะคะ มี่ก็เลยแปะก่อนนอนนะ แล้วพอนอนตื่นขึ้นมาปรากฏว่าแบบเฮ้ย มันช่วยให้มี่หายใจดีขึ้นนะคะ แบบตื่นมาจมูกโล่งเลย แล้วทำให้การนอนหลับตลอดทั้งคืนเนี่ยเป็นไปได้อย่างแบบสบายอ่ะ คือเหมือนนอนหลับได้เต็มอิ่มนะ ทำให้เวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกมีพลังงานนะคะ ทำให้สามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดใสนะคะ แล้วก็การทำงานก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะ คือเด็กๆอ่ะ ที่เป็นเด็กเล็กๆเลยก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ไม่มีอันตรายใดๆเลยนะคะ ใช้ได้ง่ายมากๆด้วย แล้วที่สำคัญนะเขามีให้สะสมแบบด้วยนะ จะมีลายให้ดูแบบมีหลายลายอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปหาซื้อได้นะ สำหรับวันนี้นะ มี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย